ไปไหนครับ
สวัสดีครับผมชาติเสืออกิจเกษมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอไฟยิมครับ
อยู่ที่
บ้านจานตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิครับจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ครับ
จังหวัด อ่ามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่งอยู่นั่นตอนนี้
มีเพชรไทยแลนด์กับพี่ๆเพื่อนๆครับ
ในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่สิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไอ้ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ย เพชรสิงห์ชัยเคยต่อยเขาไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเหรอศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
เดินจับวงในครับ
หากตามสไตล์เราเลยแล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขเวทีทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ใช่ ครับ ที่นี่นะครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ไปกับทวีศักดิ์
เปย์มั้ง
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกไปด้วยเวทกี่กิโลวันนั้น
เวทีสิบสี่สิบโลครับ
สี่สิบโล
ใช่ครับ
วันนี้ต่อยเวท
สี่สิบสองโลครับ
สี่สิบสองใหญ่ไปป่ะ
ไม่ใหญ่ครับ
เออได้อยู่เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ใช่ครับ สอบยังไม่สอบครับเพิ่ง
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนัก
น่าจะเกินประมาณสามสี่ขีดครับ
อ๋อก็ถ้าเกินก็มาวิ่งนะยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
คุมมาสองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณยี่สิบสามสิบ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอให้พี่น้องจังหวัดสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ